สวัสดีจ้า คลิปนี้จะพามากินขาหมูเยอรมันนะจ้า อร่อยแบบง่ายๆจ้ะ ถ้าเฮากินบ่เบิดแล้วเฮาก็สิเอามา แกงใส่กิมจิ เพราะว่าสงสัยสิกินบ่เบิดดอก มาจ้ามาเบิ่งวิธี เฮ็ดวิธีทำกันได้เลยจ้า มันก็ง่ายๆดอก มันบ่ได้ยากดอก มันเริ่มเลยจ้า อยู่ในห้องครัวคือเก่าละจ้า มันสิมาต้มขาหมู จะกินขาหมูเยอรมันเนาะ เพราะว่า เอ่อขาหมูเยอรมันนี่เฮาต้มเอาไว้แล้วจ้ะเฮาก็สิมาต้มอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ต้มอีกครั้ง หาเกลือก่อนเด้อ แต่สิบ่ทอดดอกจ้ะ เดี๋ยวอบ เกลือ อันแม่งใบอันนี้ก็ลืมลืมตลอดเลย ลืมซื้อมัน ที่หลังสิเขียนไว้ในห้องครัวดอกสิได้เอิ้นถึง สิต้มมันประมาณจัก เอ่อสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ที่จริงมันก็มีหม้อ เอ่อความดันเด้ แต่ต้มไปเดี๋ยวสิลืมบัดทีมันสิเละ เอาใส่ตัวนี้แล้วเราก็ตั้งนาฬิกาเอาประมาณจักอีกจักสามสิบนาทีก็พอจ้ะ เราจะมาทำขาหมูเยอรมัน เพิ่มความหอมด้วย เม็ดพริกไทยดำ เข้าไป เวลาเอาเขาอบมันสิหอม โอเคจ้ะขาหมูเขาก็ต้มได้ที่ละต้มเกือบเป็นชั่วโมงเขาถึง เป็นมาจักจักจักมันเขาสิเอาเขาอบแล้วจ้ะ จะไม่ทอดเพราะว่ามันใหญ่เกินไป เฉพาะขานี่เป็นรังเมืองเดียว สองกิโลกว่า ไปสิกินเบิด ทำขาหมูเยอรมัน แต่จะทอดก็ดีกันแหละจ้ะ บ่ทอดดอกมันใหญ่โพดกระทะเขาบ่มีกระทะใหญ่ เอาอบน่ะดีที่สุด โอเคจ้ะ แล้วก็ เอาเกลือ เอาเกลือมาทามันจักหน่อย แต่ว่ากินมันหอมเลยล่ะ เพราะว่าใส่พริกไทยดำไป ถ้าหมูหนังมัน แค่จะห้าก็สิอบจะว่า หนังมันกรอบ เขาสิอบไปไฟสองร้อยห้าสิบเลย โอเคจ้าขาหมูเยอรมันของเขาก็อบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่เวลา เกือบสามชั่วโมงจ้ะ นี่จ้ะ เกือบไหม้ เฮาก็สิกินกะ กิมจิ เพราะตามปกติก็กินกะ เอ่อกะหล่ำดองของเมืองนี่ล่ะ แต่บ่ต้อง เรามีกิมจิ เราก็จะกินกับกิมจิส่วน เอ่อ น้ำจิ้มเขาก็ ละลาย พริกผงจ้ะ ใส่ มะนาวน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อย มาเด้อจ้ะ อร่อยอร่อยด้วยกัน กับประมาณนี้แหละจ้าคลิปนี้ ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า